เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมกันอีกครั้งหนึ่งฮะก็สวัสดีวันหยุดนะครับวันนี้พี่ก็จะมาแจกสคริปต์ที่ไม่ต้องหาคีย์อีกเช่นเคยครับผมเดี๋ยวเราไปเอากันเลยนะฮะ กดไปเลยครับผม Copy สคริปต์นะฮะให้มันขึ้นกาถูกแบบนี้ครับหลังจากนั้นแล้วก็เข้าตัวรันนะฮะหลังจากนั้นก็เอามาวางครับเดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะโหดหรือเปล่านี่ฮะรับประกันครับผมตัวนี้ไม่มีคีย์อย่างแน่นอนฮะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผมก็เป็นครั้งแรกที่เราแจกนั่นเองนะเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันกันเลยดีกว่าครับสำหรับฟังก์ชันมันนะครับผมก็โอเคประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูที่ config farm กันบ้างครับอันนี้มี anti-ban นะครับผมเปิดไปเลยนะฮะสำหรับวิธีการฟาร์มนะครับก็ให้เรามาตรงที่รูปบ้านครับผมหลังจากนั้นก็กด auto farm เวลไปเลยครับ config farm ครับมันตีทีละตัว <laughs> คืออะไรครับเนี่ย Blink Mob นะครับผมต้องปรับแบบกว้างๆหรือเปล่านะมันถึงจะแบบดึงมอนมา โอเคฮะนี่นะครับอ๋อ มันไม่รวมมอนนะครับผม เรากดปุ่มนี้ครับ auto farm อันนี้นะฮะ nearest หรือเปล่าอันนี้นะครับผมมันถึงจะรวมมอนอันนี้ไม่รู้ว่าเป็นบางเครื่องหรือเปล่าเนาะโอเคประมาณนี้นะครับผม เนาะก็เอาไปเล่นกันดูนะครับเพราะว่ามันไม่หาคีย์ไงอ๋อเอ้ามันก็รวมมอนอยู่นี่หว่าโอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมาแจกสคริปต์อีกนะครับผมเนาะก็กดติดตามไว้สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ